สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำแฟนคลับน้องอ๊ะอาย ตัวน้อยตัวน้อยๆนี่แหละพี่น้องโอ้เก่งเก่งเก่งมากในชุดสีม่วงสำหรับมือเปิด ฤดูกาลหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรค่ำคืนที่ ผ่านมานะครับล่าสุดแม่ๆหมันๆในคืนวันที่14พี่น้องน้องอ๊ะอายก็ขึ้นโชว์บนเวทีเดี๋ยวแอดมินสิพาไปเบิ่งบรรยากาศจังหวะที่น้องอ๊ะอายนะครับขึ้นโชว์ถึงเวทีแล้วก็ได้พวงมาลัยนำใจจากแม่แม่พี่ๆหน้าเวทีโอ้บอกเลยว่าสุดยอดสุดยอดนะครับเป็นกำลังใจให้น้องอ๊ะอายแล้วก็ทีมงานหมอลำเสียงวิหคสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่คนเก่ง ขอบคุณมากนะครับ เฮ้ย ไอ้หล่ะไปทางไหนก่อนเฮ้า เอาปีกอะไรเนาะ นะครับหลายๆครับผมที่เมตตานะครับน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะครับ เอาอีหลาที่บอกที่ถือซอยอีหลารับเลยนะลูกเอาลองเพลงไปนั่งอาจารย์ตอนนี้เนาะ แต่เป่าซ่อนเราเด้อเขาสิลงเนื้อเด้อเนี่ย
แสงตะเวนจ้า ของเมือง หาเขาบอกเอาแล้ว ไอ้พวกเขา มา อยู่ มาอยู่ว่าแล้วน้องลอยเอ่ยว่า แนว มา แต่หอก
และนี่คือบรรยากาศนะครับของน้องอ๊ะอาย โอ้ย พี่น้องคันไปเล่นอยู่ไสอย่าลืมไปให้ทิปให้กำลังใจน้องอ๊ะอายเด้อ ถือว่าเป็นทุนการศึกษาให้น้องนะครับ กำลังเรียนอยู่ประถม เป็นทุนการศึกษาแล้วกัน แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานหมอลำเสียงวิหค นกพงศกร สุผู้สุคนเด้อนะครับ พร้อมที่สิโบยบินแล้ว เพราะว่าเปิดฤดูกาลเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อย่าลืมให้การสนับสนุน ใกล้อยู่หม่องใดไปเบิ่งหม่องนั้น ก็ไปติดตามคิวงานอยู่เพจหมอลำเสียงวิหค ไปเบิ่งว่าสิคืนนี้ ค่ำคืนนี้ไปเล่นอยู่ไส คิวงานอยู่ไส พี่น้องไปติดตามให้กำลังใจ บ่ผิดหวังอย่างแน่นอน นี่ก็เต้ยม่วนคือกันเด้อ หมอลำเสียงวิหคนี่ก็ออกมาแนวเต้ย แนวเต้ยม่วนๆ